สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับรายการ My New Gamer TV ในเซิร์ฟ Pixelmon เซิร์ฟ Pixelmon World นะครับ นี้พบกับ ใครวะบิ๊กตาบิ๊กซีนะครับ วันนี้ผมจะมาแข่ง โปเกมอน battle กันนะครับ ครับโยนมาเลยโยนมาเลยโยนมาเลย ตัวนี้เหรอ ครับก็เริ่มแข่งเลยนะครับ นี่ก็ กดทีทาง นี่แล้วกัน เข้าไปอ่ะครับเข้านะครับ
เข้า
โอ้แค่ไม่เข้าอ่ะ
บอกพี่ซะ
เราติดปืนด้วยติดปืนด้วย นั่นคอแหละลองดูท่าเราก็จะตาย
เจ้า
เฮ้ยลืมไปดราก้อนคอใช้ไม่ได้เฮ้ยใช้ได้เหรอใช้ได้
ข้าเรียกเจ้า
ตัวนี้เอานี่ไปเลยเลยโลคาริโอต้องเจอท่านี้ อุ้ยดราก้อนเขาจอดเลยจอด ตัวนี้เอาเป็นนี่แล้วกัน
เดียอา
เออเควก ตายเลย ตัวอะไรเนี่ย อ๋อตัวนี้ต้องเอาเล้ง ตายเลย ตัวต่อไปตัวอะไรเมทัลกอสรังกิตกะเหล็ก ซึ่ง ค้าง อ๋อแล้วก็ติดมัวค้างเอาเล้งเอง กินไม่ทำงานหรอกเควกไปกิน อ้าวมึง ใส่เพิ่มพลังไปเฉย ครับก็จะชนะแล้วเอ้ย นี่ก็เควก โอ้ยไม่เข้า นี่ก็ได้ ตัวนี้จอดมาอาชาโม่เหรอ
ซื้อมาสด
เควกก็ได้
ๆ น้องแต่ตัวจระเข้
<laughs> มาแข่ง มาแข่งกันอีกตามมา
เอาเรื่องร้อยมาตัวนึงเลยพี่ มันจะโกงกันไปแล้วนะ
พี่ยังไม่ได้ใช้เวล100เลย
โอ้ เอาลงมาเลย เอามาเลยเวลร้อย
มา อีกสักครั้งมา พี่ยังไม่ได้ใช้เวล100เลยนะพี่ใช้
ยืมเวลร้อยก่อน
ได้ตัวอะไร เอานี่แล้วกัน
นกอะไรนกเมฆ
เอาคนละชุดใหม่เลยชุดใหม่เลยชุดใหม่ ดูเลือกตัวกัน
ไม่
แล้วเครื่องแรกอยู่ไหนอะ
บ้านเล็ก
โอเค เดี๋ยวดูตัวไหนไปอีก ตัวนี้แหละ
ไปบ้านเล็ก
ขอแป๊บนึง เราโปเกมอนนะเคยเลือกก็ได้มา โอ้ย โหตัวมันเล่งเต็ง
มาดูตามมี่โคตรใหญ่อะ
ตามนี่เหรอ อีกมาดิ ดูดิครับ เอาคืนด้วย
แล้วตอนนั้น เสร็จอะ
นะ
คืนอยู่แล้ว
มาต่อตรงนี้เลยแหละ เปลี่ยนที่เลย
โอ้ยมันไม่สวยเลยนะ
เฮ้ยลืมเอาโปเกมอน เอาโปเกมอนลงมา
ไปยิม ไลโนดีกว่า
ไลโน่เหรอ มาปั๊บมาโปรโมทยิมเขาเลยไงเนี่ย
จะถามที่ก่อน
เดี๋ยวหาโปเกมอนอีกตัวใช้กันใช้ตัวอะไรดี ไอ้เรื่องไม่เอานะ นิวโอเคดี
ตรงข้ามกับยิมเวสอะ
เอ้ย มาไปชั้นบนเลยชั้นบนเลย ดูสวยดี
เดินก่อนแล้ว พี่เดินก่อน เอาวิวไปไหมฟาดหัวแตก
ตัวอะไรท่าอะไรดีเช็คโอเวอร์เลย ไม่วิ่ง speed เร็วกว่าบิ๊กวะ
แต่หนูแรงพี่อ่ะ
ลองลูกค้า แทบตายอ่ะ พี่ speed เร็วกว่าบิ๊กพี่ชนะแล้วตอนนี้ เออเอาเฮ้ยเปลี่ยนตัวเฉยเลย
อ้าว
ตายเลย เฮ้ยตัวนี้ท่าต่อสู้นี่เอานี่ท่านี้แหละ จะตายวะ ก็เป็น
แดงแน่นอน
นี่ตัวนี้
มันโก้
ชาโดบอล อ้าวตาย
นี่แน่ตบตาย
นี่ก็ได้
อ้าว
อลิสเอส เอาตายไหมตายไหมเอาต้องตายสิตายสิ ไปฆ่ามันเร็วๆลูกพี่ค้าง
ตายดิครับ
นี่ก็ได้ สกายดก เฮ้ยถ้ายังตายนี่คือกากมากเลยตอนนี้ นี่เลือกตัวไม่โหดมาเลยเนี่ย เรียบร้อยออกมาตัวเดียว ตายแล้ว นี่โปเกมอนพี่
เดี๋ยวร้อยมาตัวพี่
มีแพ็กก็ได้ ไม่ใช่ไม่มีท่ามังกรด้วยเลยนี่ อินเลิฟ ใช้ท่าโหดได้อินเลิฟ
อินเลิฟไม่อยู่ไหนวะ
อะไรขึ้น
อ๋อเจอละ บอกว่าท่าแรง
เมื่อกี้ไม่ใช่อินเลิฟผมว่าอินเลิฟ อินเลิฟก็ ATT อะไรเนี่ย นั่นดราก้อนเพา
เดี๋ยวรอเรียบร้อยพี่มาจะอินเลิฟ
อุ้ยตาย โอ้ยตัวอะไรดีตัวนี้แล้วกันจะได้ไม่ติดอินเลิฟ
อินเลิฟ
อินเลิฟใช้กับเพศเมียไม่ได้นะ วายชา จะได้ ไม่ติดเลิฟ
ไอบีม ไม่เข้า แล้วก็ โอ้โห ยอมแล้วครับ
ตัวนี้ก็วายชาญเดิม อุ้ย เฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้วตัวสุดท้ายเลย คาริโอตัวเดียวกันแต่เรา speed เยอะกว่า โอ้ยตัวนี้กูไม่ได้ซื้อท่าอะไรวะ โฟกัสแบทก็ได้ โฟกัสแบทต่อไปจนกว่ามันจะโดนสกินไม่ทำงาน อีกก็ได้
คาริโอ
ไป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 
ลดไปครึ่งหลอด
โอเค
ไซคิก พลังจิตลืมไปแพ้ จนใช้โจมตีไม่ได้ บิ๊กก็ได้
แพ้แล้วสุดท้าย
ครับ ก็รอบที่สองนี้ก็คือ ผมก็ชนะนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ชนะอีกแล้ว แต่โห
บีซีบี
ทำให้เหลือตัวเดียวอีก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ